นิทานของฝรั่งเรื่องหนึ่งเขาเล่าว่า ชาวไร่คนหนึ่งทำเนยจากฟาร์มของเขา แล้วก็นำเนยนี้ไปขายให้กับคนทำขนมปังเป็นประจำ คนทำขนมปังซื้อเนยจากชาวไร่คนนี้ครั้งละหนึ่งปอนด์ วันหนึ่ง คนทำขนมปังก็ลองเอาเนยเนี่ยไปชั่งน้ำหนักดู ปรากฏว่าเนยที่เขาซื้อมาจากชาวไร่นั้น มันหนักไม่ถึงหนึ่งปอนด์ เขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาล ผู้พิพากษาถามชาวไร่ว่า ใช้เครื่องน้ำหนักแบบไหนถึงได้ผิดเพี้ยนมากมายขนาดนั้น ชาวไร่ตอบว่า ข้าแต่ศาลที่เคารพ ผมมันยากจน ไม่มีเงินซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักดีๆ แต่ผมก็มีตาชั่งของผมครับ ชาวไร่ซึ่งตอนนี้เป็นจำเลย เขาหมายถึงตาชั่งชนิดที่มีแขนสองข้าง แล้วก็ใช้ตุ้มน้ำหนักแทนหน้าปัดบอกน้ำหนัก โดยจะวางสิ่งของในจานข้างหนึ่ง นำตุ้มน้ำหนักใส่ในจานอีกข้างหนึ่ง สังเกตให้แขนทั้งสองข้างของเครื่องชั่งเสมอกัน แล้วก็อ่านน้ำหนักจากตุ้มน้ำหนัก ศาลถามต่อว่า แล้วเธอชั่งเนยอย่างไร ชาวไร่ตอบว่า ข้าแต่ศาลที่เคารพ กระผมก็เป็นลูกค้าร้านขนมปังของเขาเช่นกัน เวลาผมซื้อขนมปังหนึ่งปอนด์จากร้านของเขา ผมก็ใช้ขนมปังก้อนนั้นมาใช้ในการชั่งเนยให้เขาครับ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ขนมปังที่ชาวไร่ซื้อไปจากพ่อค้าขนมปังนั้น มันหนักไม่ถึงหนึ่งปอนด์ เวลาไปขึ้นตาชั่งแล้ว เนยที่เอากลับมาขายจึงมีน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งปอนด์เหมือนกัน เรื่องนี้ตามภาษิตไทยก็จะบอกว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว คุณให้เขาไม่ครบ เขาก็ให้คุณกลับมาไม่ครบ โดยตัวคุณเองนั้นเป็นต้นเหตุ คนเราแทบจะทุกคนจะรู้สึกแย่เวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ ทั้งๆที่ตนเองนั้นพร้อมที่จะเอาเปรียบคนอื่นอยู่ตลอดเวลาถ้ามีโอกาสที่จะทำได้ การคิดเอาเปรียบผู้อื่นนั้นเป็นความคิดของคนโง่ เพราะเมื่อถูกจับได้ ความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะหมดไปโดยไม่กลับมาอีก